มาดามเดียรำลึกวันรัฐธรรมนูญหากพรรคการเมืองอ่อนแอการพัฒนาปชต.ก็อ่อนลง มาดามเดีย นางสาววทันยาบุญนาคประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเคลื่อนไหว รำลึกวันรัฐธรรมนูญวันที่ 10 ธันวาคมด้วยข้อความเกี่ยวกับพรรคการเมือง ชี้หากพรรคการเมืองอ่อนแอ กระบวนการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยก็อ่อนแอลงตาม สุดท้ายสังคมก็อ่อนแอ วันที่ 10 ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย พรรคการเมืองคือหนึ่งในกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของประเทศ และประเทศที่การเมืองเข้มแข็งย่อมต้องเกิดจากพรรคการเมืองที่มีความเข้มแข็งจากการมีส่วนร่วมของประชาชน หากพรรคการเมืองอ่อนแอกระบวนการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยก็อ่อนแอลงตาม สุดท้ายสังคมก็อ่อนแอไม่กล้าลุกขึ้นมาท้าชนกับอำนาจใดๆ วทันยาบุญนาค วันที่ 10 ธันวาคม 2566 วันรัฐธรรมนูญ